อ่ะพี่นำไปทำไมอ่ะ
เอาเหรอพี่ผิดแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมสวัสดีพี่ก่อนละกันสวัสดีพี่เราค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็คือเหมือนเดิมคนเดิม คนน่ารักเหมือนเดิมเชิญมาในรายการ เจาะใจ เพราะว่าติดอกติดใจที่อยากจะถาม มีเรื่องที่อยากจะถามต่อ
ฮะก็ต้องมาสิคะ
แต่แต่ก่อนที่ถามขอสารภาพหน่อยได้ไหม เอาไม่สารภาพดีกว่าเดี๋ยวเราให้พี่ถามกลับก่อนเดี๋ยว เนาะ ก็คือนะเรื่องราวของพี่ที่น่าสนใจ นะคะสาวอายุ
เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เน้น ขอดูบัตรประชาชน ไม่เชื่อ
บอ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 เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปทำธุรกรรม สวัสดีจ้าขอสวัสดีเป็นทางการด้วยจ้าเด้อ สาวปอพาน สาวเจ็ดสิบ อายุสิบเจ็ด
<laughs>
<laughs> จ้าสวัสดีจ้าอ่ะขอใช้ภาษาภาษาโคราชเนาะอืมจ้า
นะคะ ชีวิตอยู่ที่นี่สดใส ดูแจ่มใสร่าเริงมีความสุขทุกวัน และที่สำคัญ แรงมหาศาล แรงช้าง
อันนี้ก็อันนี้ก็พูดเกินไปมีมีความสุขทุกอ้าวมีความสุขทุกวันนี่ก็มันก็ไม่จริงหรอกเนาะมันก็สุขเบิ่งทุกเบิ่งเนาะมันก็สุขเบิ่งทุกเบิ่งอืม
ใช่ไหม ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงทำใจสิ่งที่อยากจะสัมภาษณ์ที่แบบว่าคิดเอ๊ะ
อืม อืม
พี่เคยมีความกลัวอะไรมั่งไหมคะที่อยู่ในเมืองเยอรมัน
โอ้ โอ้ โอ้กลัวอย่างมาก
อย่างเช่น
กลัวกลัวมากมายเอากลัวฝรั่งค่ะ
ทำไมอะคะ
พูดง่ายๆเด้อเอ่อ
อืม
สิ่งที่กลัวมากก็คือ มากมากมากในชีวิตสิบห้าปีที่อยู่เยอรมันนี่ก็คือกลัวกลัวฝรั่ง ก็ถามถามตัวเองตลอดเวลาทำไมถึงกลัว
อือฮึ
แต่ปีนี้พออายุเจ็ดสิบไม่กลัวเลยแกเอ้ย เปลี่ยนเปลี่ยนนิสัย
แล้วแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้
หลังหลังจากเจ็ดสิบปีไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วใช่ไหมลุยใช่ไหม
เฮ้อ เฮ้อ
โอเค
ไม่โอ้ขอโทษด้วยที่พูดคำว่าเฮ้อน่ะ
เอาแล้วทำไมอะคะที่กลัวไหนขออย่างเช่นหนึ่ง่
อาที่ที่กลัวอันนี้ถามถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองแล้วเนาะอ่าถามถามตัวเองว่ากลัวอะไรอืมกลัวอะไรทำไมถึงกลัวกลัวกลัว
วันนี้เรามาในมาดแว่น
อืมใส่แว่นจักหน่อยเนาะเพราะว่าอากาศไม่มีแดดหรอกแต่ว่าเขาใส่พอคือเท่เท่
ก็ต่อไปเดี๋ยวจะลืม
อ่ะ
กลัวอะไรฝรั่ง
คือ เอ่อกลัวภาษา คำตอบก็คือคำตอบคือกลัวภาษาคือเราพูดภาษาเขาไม่ได้พอพูดไม่ได้นี่พอเวลาเขาคุยกับเราเนี่ยเขาหันงวกมาเนี่ยเขาหันมาเนี่ย
อ๋อ อืม อืมเอาเถอะ
เออโอ้ตกใจ พอตอบไม่ ได้
How are you
เออ fine thank you and you
อ้าวคุณพูดได้เนี่ย
เอานี่ภาษาอังกฤษ
I love you
เอานี่นี่แสดงความในใจอีกแก
ไม่ใช่หนูหนูให้เดี๋ยวนี้หนูสมมุติว่าหนูเป็นฝรั่ง
เอานี่ อ่า but but
Where you come from
เออ where you come from นี่โอเค I'm come from Thailand อ่ะบะอ่ะบะเจอกันครั้งแรก
อ่ะ
I love you นี่ไม่ใช่
แต่พี่ไม่ได้กลัวนะเนี่ยพี่พี่พี่ไม่ได้กลัวคำถาม
โอ้มันไม่กลัวคือคือ
ว่า อ่ะอันนี้ภาษา
คือ
Warum du come in Deutschland Warum
Warum uh, why do you come
อืม
to Tha- uh, to Germany
yeah
English นะ
นะ
เออเนี่ยเหมือนเราพูดภาษาเยอรมันได้
<laughs> ทำไมไม่ตอบภาษาคือก็จะถามว่าเธอมาประเทศนี้ทำไม
เอาพูดนี้ก็มา
อ่ะแล้วความที่กลัวพี่อย่างนี้เลยโอ๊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 ย
บอ
<laughs> กลัวลักษณะไหน
อืม วรมีมาด ซ่อนหลบซ่อนหลบซ่อนซ่อนซ่อนก็คือหมายความว่า
กลัวแบบนี้ เออ
กลัวเนี่ยมันอยู่ในลึกๆลึกๆในใจที่ว่า
อืม
โอ้ก็คือตอบ ตอบโต้ไม่ได้อะเนาะ
อือฮึ
เพราะว่าเราเราเป็นคนไทย เราอยู่เมืองไทยพูดมากเนาะ ที่ <laughs> ที่นี่มาอยู่กันนี่มันไม่ได้พูด
มีความรู้สึกอึดอัด
เพราะ อืมอึดอัดขัดของเราพูด
อยากจะพูด
ก็กลัวพูดไม่ถูกกลัวพูดผิดก็เลยก็เลยกลัว
กลัว
ที่นี่หลังจากที่เอาถามต่อ
ก็ เออหลังจากนั้นนานเท่าไหร่ความกลัวหายไป
สิบ สิบห้าปี
สิบห้าปี
สิบหกปีอายุเจ็ดสิบปี
เพิ่งจะหมาดๆนี่เลิกกลัว
มามา เจ็ดสิบปีนี่ก็เพิ่งสองซึ่งปีนี่แหละไป
เพราะว่า เพราะว่าหนึ่งหนูเดาว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
สามีไม่อยู่แล้วเราจะต้องเข้มแข็งเราต้องใช้ภาษาถูกไหมคะ
อื มมันก็อาจจะถึงเวลาที่เราฟังมากอะเนาะเราฟังมาสิบห้าปี
อืม อืม
พี่ฟังมานี่ฟังฟังภาษาเยอรมันมาสิบห้าปีแกหูหลูบ
ค่ะ อืม
<laughs> ภาษา
<laughs>
ภาษาภาษาโคราชบ้านเองก็เรียกว่าหูหลูบฟังจนหูหลูบ <laughs> ฟังมากที่นี่มันก็ซึมซับนะ
อือฮะ
มันมันซึมซับเข้าไปใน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 หูเราแล้วแหละ
ใช่ไหมเราก็
ในจิตในใจทีนี้พอไม่มีสามีสามีอยู่ก็พูดแต่ภาษาอังกฤษกัน
อืม อืม
พอพูดภาษาอังกฤษมันก็โอ้
ก็ภาษาเยอรมันก็ไม่กระดิก
เออเออภาษาเยอรมันก็บอก
ไม่กระดิกเออกระดิก
กระดิกอยู่มันกระดิกใส่เราแต่เรากระดิกหนี <laughs> โอ้ยฉันหนีแล้วเด้อฉันหนีแล้วเด้อว่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือหมดความกลัวเพราะว่าพี่สามารถมีเพื่อนเอ่อ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ต่างชาติคนชาวเยอรมันเยอะ
อืม จ้ะจ้ะ
ไปไหนตอนไหนกัน
อืม
แล้วก็ตอบโต้เขาไปหาคุณหมอเองด้วยตัวเองทำทมินนัดกับคุณหมอเอง
โอ้ไปเองได้ อืม ได้เอง
ได้เองหมดไปซื้อของเองไปธนาคารเอง
โทร อืมอืมจ้ะจ้ะ
แล้วจะถามต่อว่าหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ถ้าไปไม่ได้ถ้าถ้าโทรไม่ได้เด้อ
อือฮะ
ไปเลย <laughs> นั่งรถเมล์ไป นั่งรถเมล์ไปหาเขาเลยอะ
ปกติเราจะต้องโทรนัดหรือว่านะที่นี่เหมาะคุณหมอที่นี่
อืม โอ้ ที่นี่ก่อนจะโทรก็เขียนก่อนเด้
ใช่
อืม เขียนก่อน แล้วก็ถาม ถามหมู่กันดา ถาม ถามครูอีท อาจารย์พรพันธ์ เฮ้ย พี่พูดอย่างนี้ถูกไหม เขียนอย่างนี้ เขียนมาให้หน่อย <laughs> แล้วเราก็อ่านตาม
ใช่
นั่นก็คือการแก้ปัญหา
นะ นะคะก็เอ่อจบจบคำถามคำว่ากลัว จากกลัวแล้วกลายเป็นสู้กล้าที่จะไปไหนไปแดนซิ่งไปดื่มไปสังสรรค์กับฝรั่งได้
อาอืม อืม
โดยที่ไม่
ไม่กลัวอือๆไม่ไม่มีตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีอุปสรรคณตอนนี้
มีแต่ว่า อุ๊ย ขี้คร้านว่ะ <laughs> ขี้คร้านอย่านัดหลายนะขี้คร้านว่ะ เพราะว่า เพราะว่าเรา เราผ่าน เขาเรียกว่าผ่านจุด จุดความกลัว คือผ่าน เอ้า มันจะไปกลัวอะไรกันนักหนา มันก็คือกันก็เองนี่แหละ เพียงแต่ว่าภาษามัน เขาสมมุติเป็นภาษาเยอรมัน เขาพูดอย่างงี้ ภาษาไทยพูดอย่างงี้ ทีนี้เราเอาความจริงใจ ความจริงใจ
ใช่พอเวลาเราเริ่มพอจะเป็นภาษาแล้วเราเริ่มความกล้าความกลัวก็
อืมอืม แสดงว่าก่อนนี้ แต่ก่อนนี้พี่ไม่ ไม่เป็นภาษาใช่ไหม
ก็เหมือนกันทุกคนที่มาที่นี่หนูก็เหมือนกันถ้าไม่เป็นเราก็กลัวก็เข้าใจอยู่แต่วันนี้อยากจะมาเปิดอกพี่คุยแบบถามเจาะ
<laughs> กลัวกลัว อืม จ้ะ มัน
นะคะคำถามที่แรกก็จบไปขอเป็นคำถามที่สองด้วยนะคะ
อืม จ้ะ จ้ะ
พร้อมพ
จ้ะพร้อม
ร้อมยังคะ
พร้อม อืมนะ
คำถามที่สอง
โอ้ย อย่าถามอะไรที่ฉันตอบไม่ได้นะ ฉัน <laughs> ฉันก็สยองคือกันเลยคำถามนี่
นะคะหลังโอ้ยโทษหลังที่เอ่อ
อืม
คุณเอ่อนะคะสามี
อืม
นะ
จ้ะ
หลังจากที่คุณสามีจากไปใหม่ๆเลยพี่ใช้ชีวิตยังไง
จ้ะ
อยู่คนเดียว
อืม
ลำบากไหม
อืม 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 อืม
เศร้าสร้อยคือเห็นพี่ ยิ้มมีความสุขร่าเริงความเศร้าก็ต้องมีเนาะ
โอ้ย
ช่วงหลังจากที่เขาจากไปวันแรกสองวันสามวัน คืออันนี้สมมุติ
ไม่ต้องสมมุติหรอกเรื่องจริงเมื่อสองปีที่แล้วเนาะ วันนี้คือวันที่สามี
อืม
อ่า เสียชีวิตตอนหกโมง คือ คือรู้สึกตัวหกโมง คือเขา เขาป่วยอยู่สิบ ยี่สิบวันอยู่บ้าน คือเกี่ยวกับปวดหลังแล้วก็เป็น ไป
อืม
พอยี่สิบวันเขาเคลื่อนไหวไม่ได้ เขาก็เลยต้องยอมไปโรงพยาบาล พอไปโรงพยาบาลหมอก็ไปตรวจไปเช็คก็คือเป็นมะเร็งกระดูก
อืม
มันซ่านเข้าไปในร่างกายแล้ว
อืม
เราทำเต็มที่แล้วเราก็เลย อืม กลัวก็กลัว ผีก็ผีอะไรคนก็กำลังจะ อืม เราจะอยู่ยังไงเราเป็นแบบไหน
อืม
แต่ว่าก็เราเห็นว่า อุ๊ย จะอยู่ยังไงเนาะ แต่ว่าไปอยู่โรงพยาบาลอยู่หกวัน
อือฮึ
สอง สองคืนสุดท้ายเนี่ย หมอก็อนุญาตให้ไปนอนเฝ้าสามีได้
อือฮึ
สามีก็รอลูก ลูกก็ โอ้ กว่าลูกจะมาเนาะแกก็ต้องทนทรมาน
อืม
คืนสุดท้าย เนี่ย คืนนี้วันที่ยี่สิบคืน
อืม
คืน คือวันที่สิบเก้าเนาะ รุ่งขึ้นเป็นวันนี้ คือวันที่ยี่สิบเมื่อสองปีที่แล้ว
แต่เขาก็อืม
วันนี้แสดงความระลึกถึงเขา ซึ่ง เอ่อ น้องเพนเนี่ยมา
อืม
มาอยู่เป็นเพื่อน
ค่ะ
แล้วก็ร่วมไปที่ Friedhof ก็คือสุสาน เราเอาดอกไม้ไปวาง แล้วถามว่าย้อนวันนี้เนี่ยมันรู้สึกยังไงวันนั้นนะ ฝนก็ตก แกคิดดูนะ อันนี้ฉันพูดความจริงนะเนี่ย
อืม อือฮึ
ก็แสดงอาการเศร้า เศร้า เศร้า เศร้าสักนิดนึง ฝนก็ตกอยู่คนเดียว สามีก็ พูดง่ายๆนะ ผงาบ ผงาบอะเนาะ หายใจระรวย เราโอ้
อ๋อแก
เรา
เสียชีวิตโทษนะคะที่นี่
ที่โรงที่โรงพยาบาล
อ๋อค่ะค่ะฝนตกเหมือนวันนี้
ที่โรงพยาบาลแล้วก็ อ๋อ เนี่ย อากาศเหมือนอย่างนี้เลย เราเรา
ใช่ไหม
โอ้โห มัน มัน
อืม
โอ้โห มันไม่รู้จะบอกยังไงในความรู้สึกตรงนั้นก็คือ อืม แต่อีกมุมหนึ่งเราก็คิดว่า เออ นี่เนาะ นี่เขาแสดงให้เราเห็น เขาเป็นสอนเรานั่นแหละ
อืม
ความตาย ความตายรออยู่ตรงหน้าทุกคน เขาสอนเรา
อืมอืม
เราจะมากลัวอยู่ได้ยังไง ถ้าเรากลัวเราจะไปยังไง ใครจะมาช่วยเรา ไม่มีใครเลย
อืม
แต่มี มี มีอาจารย์พรพันธ์เนี่ยก็โทรมาตลอด
อืมเพื่อน
พี่ พี่อยู่ยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย งั้นเนาะก็
อืม
พอนั้นคืนนี้ คืน คืนที่ผ่านมานี่ก็ อืม อยู่กับสามีไม่นอนนะจนถึงตี ตีห้า ก็หลงลับไป
อืม
ก็บอกสามี ถ้าคุณไม่ไหวก็ไม่ไหวนะ ถ้าไหวก็ฉันอยู่กับคุณตลอด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ก็
อืม
ตื่นขึ้นมา เราก็หลงลับไป ก็ดูนาฬิกาอยู่ตลอดเวลา ดูว่า เออ นี่มัน
ก็เพลียนะนะ
เออ ตีห้า พี่ก็หลับไป
อืม
ตื่นมาหกโมง เกือบหนึ่งโมง ไปแล้ว
อืม
โอ้ โอ้ อืม เนี่ยความกลัว แล้วก็กลัว
นะ
แล้วก็กลัว แต่ดีโชคดี อาจารย์พรพันธ์ก็จะมานอนด้วยทุกคืนแล้วก็
อ๋อมีเพื่อนมานอนเป็นเพื่อน
ตอนเช้าก็กลับไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปรับกัน
อ๋อค่ะ
ตื่นตีสี่ แล้วก็มากัน โอ้ย มันทุลักทุเล เป็น
อืม
เป็น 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 เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก
ลำบากนะฝ่าจะทำใจฝ่าจะอะไรได้
ลำบากตรงไหน ลำบากตรงความกลัวนี่แหละ
อืมค่ะ
อืม แต่พอเราผ่านตรงนั้นมาได้ก็เลย เออ เออ เอา ชิวๆ วันหนึ่งฉันก็ต้องกลัวตัวฉันเองไหมนี่
อืมนะ
<laughs> เนาะ วันนี้ก็เป็นวันระลึกถึงสามีอายุ
ค่ะ
ตายไปสอง
อืมวันนี้ก็ครบรอบนะครบรอบวันที่
สองปี จ้ะ ขอบคุณมากๆขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็
อืม อืมอืม อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับนะเพื่อนๆใช่เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดน
อืมอืม เราต้องคนเราทุกคนต้องเจอ เอ่อเอ่อ เราต้องเจอ เมื่อเราเจอ เราจะจัดการกับใจเรายังไง
อืมต้องใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ทุกวันนี้
อืม อืมต้อง ต้อง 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 ต้องอยู่ที่ใจ
ค่ะ
แต่โอ้ แก แก เออ มัน การทำใจไม่ใช่นาทีเดียว ทำไปเรื่อยๆและพอเราถึง
ค่อยๆทำ
ถึงปัญหา แล้วมันก็จะแก้ไขด้วยปัญญาของเราเองนี่แหละ
อืม อืม
เนาะ ขอบคุณมากๆที่
ค่ะ
ถาม เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ อืมสำคัญของ
วันนี้ก็เป็นวันที่ เอ่อ
อืม
เอ่อ เอ่อ สามีของพี่เขาจากไปนะคะเราก็มาคุย
อืม อืมอืม
เอ่อ เล่าเรื่องย้อนหลังนิดนึง
อืม อืม แล้ว
ก็นะคะ ไม่ได้ทำให้คิดถึงความหลังและเสียใจนะคะ
บออืมอืมแต่
เพียงแต่ว่าเป็นประโยชน์
อบอุ่นอบอืมอบอุ่น
เอ่อให้กับคน คนหลังนะ
จ้ะ จ้ะ
ให้สู้ต่อไป
เราเราอยู่ตรงไหนเราก็ต้อง ต่อสู้ เราก็ต้องสูญเสียเราต้องจากเราต้องเจอ
อืม ค่ะ
จากเราเจอเมื่อไหร่ความจากมันก็รอเราอยู่
ค่ะ และคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณคุณพี่ละออนะคะ
จ้าขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆ
จ้ะ ค่ะ ก็
ที่ที่ที่มาอยู่เป็นเพื่อน
จ้ะ
แล้วก็ มาถาม ในเรื่องของความกลัวผ่านได้แล้วจ้ะ
ค่ะ
ผ่านได้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
ขอบคุณ
แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สู้ๆ
สู้
สู้ๆ
สู้ <laughs>